สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับ Siri Diary ค่ะวันนี้สิก็จะพาเพื่อนๆมารอบรู้เรื่องดูไบนะคะสำหรับใครก็ตามที่มี plan ว่าจะมาเที่ยวดูไบก็ดี หรือว่าคิดอยากจะมาอยู่ที่ดูไบก็ดีนะคะสิจะมาเล่าให้ฟังนะคะในเรื่องของการเดินทางโดยสารกับรถไฟฟ้านะคะที่ดูไบ ที่ดูไบเนี่ยก็จะมีรถไฟฟ้าเป็นรถสาธารณะนะคะคล้ายๆกับรถไฟฟ้าบ้านเรานะคะแต่ว่าที่นี่เขาจะไม่เรียกรถไฟฟ้าเขาเรียกว่าเมโทรนะคะทีนี้วิธีการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าของเขาเนี่ยตอนนี้ซึ่งเป็นอยู่ในช่วงสถานการณ์ตั้งแต่โควิดเริ่มระบาดเนี่ยมันก็จะมีกฎกติกาเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะคะเทปที่สิเคยแนะนำมาก่อนหน้านี้นะคะเป็นเทปเกี่ยวกับการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าที่ ประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะสิก็จะโชว์ก็เคยได้โชว์เรื่องรายละเอียดการเดินทางมาแล้วนะคะวันนี้เดี๋ยวสิจะมาขยายความเพราะว่ามันมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ภาวะโรคระบาดโควิดที่เมืองดูไบค่ะก่อนที่จะมาเข้าในเรื่องของเมโทรเนี่ยเดี๋ยวต้องแนะนำกันก่อนว่าที่ดูไบเนี่ยเขาจะมีบริษัทขนส่งของเขานะคะคือ RTA เนี่ยจะครอบคลุมไปในเรื่องของเมโทรคือรถไฟฟ้านะคะแล้วก็มีรถบัส Public Bus นะคะคือรถเมล์นั่นแหละค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นรถแท็กซี่คือเขาจะครอบคลุมทั้งหมดเลยนะคะถ้าเราจะเห็นรถแท็กซี่ที่อยู่ในบริการของดูไบทั้งหมดเนี่ยก็จะขึ้นตรงกับ RTA แทบทั้งนั้นเลยนะคะก็จะ เท่าที่เข้าใจอ่ะคือขึ้นตรงกับ RTA ทั้งนั้นนะคะแล้วก็ควบคุมด้วย RTA นะคะที่นี่เขาเรียกรถไฟฟ้าว่าเมโทรนะคะบัตรของเขาเนี่ยจะมี2ประเภทด้วยกันถ้าแบ่งเป็นใหญ่ๆก็คือบัตรกระดาษแล้วก็บัตรแข็งนะคะทีนี้บัตรแข็งของเขาเนี่ยจะแบ่งเป็น2ประเภทก็คือเป็นบัตรเงินและบัตรทองแบบนี้ค่ะ นะคะนี่คือบัตรเดินทางด้วยรถไฟฟ้านะคะสิมี2ใบถามว่าเหตุไฉนสิถึงใช้2ใบนะคะเดี๋ยววันนี้จะอธิบายให้ฟังนะคะสำหรับคนที่เดินทางแค่เที่ยวเดียวนะคะหรือว่าเป็นรายวันนะคะก็สามารถซื้อเป็นแบบต่อเที่ยวนะคะก็จะเป็นบัตรแบบกระดาษนะคะซึ่งไปติดต่อที่เคาน์เตอร์บริการของเขาได้เลยนะคะที่เราต้องการซื้อนะคะบัตรเดินทางรถโดยสารรถไฟฟ้านะคะก็สามารถติดต่อได้ที่นั่นนะคะแล้วก็นอกจากนั้นบัตรเงินและบัตรทองถ้าเกิดว่าใครเพิ่งมานะสีแนะนำว่าให้มีบัตรเงินและบัตรทองดีกว่าเพราะว่าอะไรบัตรเงินและบัตรทองบัตรแข็งค่ะมันสามารถเดินทางได้ทั้งรถเมล์นะคะแล้วก็สามารถถ้าเราเติมเงินแล้วมันเหลือไม่กี่บาทแล้วเราจะไม่ต้องใช้แล้วเราไม่ต้องการใช้แล้วเราก็สามารถช้อปปิ้งที่ร้าน ขายสินค้าที่มันอยู่ตรงสถานีรถไฟฟ้าได้เวลาที่สีซื้อบัตรแข็งขอซื้อบัตรแข็งเนี่ยเขาจะขอหมายเลขโทรศัพท์เรานะคะแล้วก็เขาก็จะขอดูพาสปอร์ตหรือว่าดู ID card ของเราด้วยนะคะก็จะได้บัตรมานะคะทีนี้บัตร2ใบเนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะแล้วก็ใช้ต่างกันยังไงนะคะบัตร2ใบคือบัตรเงินเนี่ยเท่าที่จำได้เนี่ย5สถานีแรกนะคะ5สถานีแรกจะคิดเงินแค่3เดอร์แฮมเท่านั้นนะคะส่วนบัตรทองนะคะจะเป็นบัตรของ VIP นะคะ VIP คือ 5 หรือ 3 สถานีแรกเนี่ยจะคิดเงิน6แฮมนะคะ หลังจากนั้นสถานีถัดไปเขาก็จะค่อยๆเพิ่ม ทีนี้ราคาการเพิ่มแต่ละสถานีมันจะต่างกันระหว่างบัตรเงินธรรมดาแล้วก็บัตรทอง เพราะว่าบัตรทองมันจะเป็นบัตร VIP ทีนี้บัตรทองและบัตรเงินขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยมันขึ้นยังไงนะคะ ขึ้นเหมือนกันเลยค่ะ บัตรทองนะคะใช้ยังไงนะคะ สามารถขึ้นได้ที่เป็นโบกี้สำหรับ VIP นะคะเขาเรียกว่า Go Card นะคะ มันจะอยู่ต้นขบวนหรือบางทีจะอยู่ท้ายขบวนแล้วแต่สถานีเวลาที่เราอะพอไปถึงเส้นทางเดินรถอะให้สังเกตดีๆว่าจุดบัตรทองเขาจะมีป้ายสีทองนะคะ อยู่ตรงนั้นคือโบกี้ของบัตรทองนะคะ ข้อดีของบัตรทองมันดียังไง มันดีตรงที่การเดินทางด้วยบัตรทองค่ะ คนไม่ค่อยพลุกพล่านนะคะ มันก็จะมีแต่คนที่แบบมีศักยภาพในการแบบจ่ายอ่ะไม่ได้คลุกคลีกับคนค่อนข้างเยอะนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วบัตรทองไม่เคยเต็มนะในโบกี้แต่ละโบกี้นะคะ ก็คือเราสามารถเข้าไปแล้วก็ได้นั่งหรือว่าต่อให้ยืนก็ยืนไม่แน่นไม่เบียดนะคะสำหรับคนมันจะการแน่นการที่คนยืนแน่นและเบียดเนี่ยมันจะเป็นแค่ช่วง working hour เท่านั้นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เขาเว้นเก้าอี้นะคะ มันแค่มีแค่ตู้เดียวใช้ให้บริการแค่ตู้เดียวแล้วก็เก้าอี้ของผู้โดยสารเนี่ยเขาเว้นเป็น social distancing นะคะ ก็คือเขาเว้นระยะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ตอนที่มันไม่มีเหตุการณ์โควิดเนี่ย มันไม่เคยเต็มเลยนะคะ แล้วก็ไม่แทบจะไม่ค่อยได้ยืนเลย แล้วก็การันตีเลยว่าคุณได้นั่ง 100% อะไรเงี้ย ถามว่าถ้าเราตีตั๋วบัตรทองแล้วบังเอิญว่าเราไปกับเพื่อนที่เขาตีตั๋วบัตรเงิน เราเข้าตู้ธรรมดาได้ไหมเข้าได้นะคะ เราไม่เสียค่าปรับก็คือเหมือนการลดเกรด บัตรของตัวเองลงไป แต่ว่าเราจะไม่เสียค่าปรับอะไรทั้งนั้น แต่ข้อที่ควรจำก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราถือบัตรเงินนะคะ แล้วเราไปขึ้นรถไฟแล้วเราดันไปเข้าในตู้ที่มันเป็นบัตรทอง คุณจะต้องเสียค่าปรับไม่แน่ใจว่า 100 หรือ 200 เดอร์แฮมนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะขึ้นรถไฟฟ้าทุกครั้งถ้าเราตีบัตรเงินนะ ให้รำลึกให้ดีๆว่าห้ามขึ้นตู้บัตรทองแล้วก็ต้องอยู่ดูสัญลักษณ์หน้าไอช่องทางเข้าของเราให้ดีๆนะคะ บัตรเงินมีแค่ตู้เดียวที่ไม่สามารถเข้าได้ก็คือตู้ที่เป็น VIP ก็คือตู้บัตรทองนะคะ แต่ว่า ตู้อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นตู้ผู้ชายหรือตู้ผู้หญิงก็สามารถขึ้นได้ แต่ข้อที่สังเกตมีอย่างหนึ่งค่ะสำหรับบัตรเงินก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปกับเพื่อนผู้ชาย หรือว่าถ้าเกิดคนดูเป็นคนผู้ชายนะคะ เวลาที่คุณขึ้นรถไฟ ฟ้าที่นี่เนี่ยคุณต้องดูสัญลักษณ์หน้าตู้หน้าทางเข้าให้ดีๆว่ามันมีสีชมพูไหมนะคะ ถ้ามันเป็นสีชมพูนั่นแปลว่าโบกี้นั้นเฉพาะเจาะจงสำหรับผู้หญิงนะคะ คุณไม่สามารถเข้าตู้ผู้หญิงได้เลย แล้วในตู้โดยสารมันจะมีเส้นสีชมพูนะคะ แม้แต่ขาข้างหนึ่งของคุณข้ามมาในฝั่งผู้หญิงเอาแบบเวอร์วังๆเลยนะ ถ้ามีผู้หญิงร้องเรียนคุณคุณโดนปรับได้นะคะ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือว่าโอเคไม่เป็นไร ฉันรีบ ฉันจะแค่กระโดดเข้าให้มันเข้าไปในรถไฟ เท่านั้นเพื่อที่จะเดินผ่านไปในโซนของผู้ชายก็ไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดบังเอิญว่าคุณกระโดดเข้าไปในโซนของผู้หญิงแล้ว เพื่อเดินผ่านเข้าไปในโซนของผู้ชายเกิดมีคนตรวจในขณะนั้น แล้วอย่าลืมว่ารถไฟฟ้าเขามีกล้องนะคะ เขาจับได้เนี่ยคุณก็โดนปรับเหมือนกัน 200 เดอร์แฮมนะคะ นี่คือกติกาในการ ใช้รถโดยสาร ทีนี้มาเล่าถึงกติกาการใช้รถไฟฟ้าในช่วงโควิดนะคะ ก็อย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้คือช่วงนี้มันมีการจัดเก้าอี้แบบ distancing เว้นระยะตัวต่อตัว ตัวนี้นั่งไม่ได้ตัวนี้นั่งได้ แล้วก็จุดยืนของแต่ละคนเขาก็จะมี mark ไว้เลยว่าตรงนี้ยืน แล้วก็ที่ไม่มี mark ห้ามยืน คือเขาค่อนข้างที่จะระเบียบ แล้วก็ กติกาข้อหนึ่งก็คือว่าคุณไม่สามารถก้าวเข้าไปในสถานีรถไฟฟ้าได้ถ้าคุณไม่ใส่หน้ากากอนามัย นอกเหนือจากสิ่งที่เล่ามานะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่มีการปรับเปลี่ยนในช่วงที่เกิดโรคระบาดที่ UAE เนี่ยเขาก็มีการปรับเปลี่ยนใน way ของการซื้อตั๋ว การซื้อขายตั๋วนะคะสิก็แอบโง่ไปช่วงหนึ่งเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้ออกจากบ้านมาเป็นเดือนเลย แล้วก็เราอ่ะก็ไม่ค่อยได้เดินทางไปที่ไหนเลย ทีนี้ ช่วงก่อนเดินทางช่วงแรกๆอ่ะที่สิเดินทางสิก็ใช้บัตรแล้วก็ไปเติมเงินเอาที่ ตู้เติมเงินนะคะ บัตรนี้มันก็จะสามารถเติมเงินได้นะคะ วันหนึ่งเนี่ยไปปรากฏว่าไม่มีเศษไม่มีเงินแบงค์นะคะ แล้วก็ไม่ได้กดเงินแล้วสถานีที่ลงเนี่ยมันไม่มีตู้ ATM นะคะ ตู้ ATM ที่นี่ขอบอกก่อนว่ามันไม่ได้มีแบบ ระรานตาเหมือนที่บ้านเรานะคะ ตู้ ATM ที่นี่ต้องไปห้างหรือไปในที่ที่แบบมันมีเท่านั้นถึงจะหาตู้ ATM ได้อะไรเงี้ย ก็ปรากฏว่าสิไปอยู่ในสถานีที่มันไม่มีตู้ ATM มันเป็นวันที่สิมีแบงค์ใหญ่ค่ะมีเงินเป็นแบงค์ร้อย แต่ว่าเราต้องการที่จะเติมเงินแค่แบบไม่กี่บาท ไม่กี่แฮมอะไรเงี้ย แค่ 20 แฮม 30 แฮม เราก็ไม่มีเงินย่อยไง ถ้าเราไปเติมเงินที่ตู้มันไม่ทอนเงินให้เราไง แปลว่าเราต้องจ่ายทั้งหมดเลยอะไรเงี้ย ก็ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยก็เลยทำให้รู้ว่าเขาไม่รับเงิน เขาไม่รับเงินเลย ช่วงนี้เขาไม่รับเลย แล้วเขาก็บอกว่า เราก็บอกว่าทำไมคุณไม่รับเงิน ฉันไม่มี change อะคือฉันไม่มีเงินย่อยอะฉันต้องการที่จะเติมแค่50แฮมอะแล้วถ้าเกิดฉันไปใช้ตู้อะโวยวายใหญ่เลยนะ ฉันไปใช้ตู้อะมันไม่ทอนเงินฉันอะไรเงี้ย คือพร้อมวีนนะนึกออกพร้อมวีนพร้อมเบี่ยมมากเลยอะเขาก็บอกว่ามาดามเราไม่รับเงินมา 4-5 เดือนแล้ว คุณไปอยู่ที่ไหนมา ที่นี่ไม่ได้รับเงินมานานแล้ว เรารับแค่บัตรเท่านั้น ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินในบัตรอะคุณใช้เงินในบัตรคุณเติม แล้วก็อ้าวเหรอ ก็เลยทำให้รู้ว่า เขาไม่รับเงินสดนะฮะเขารับแต่บัตรที่พนักงานที่เคาน์เตอร์นะคะ ทีนี้ใครก็ตามที่ต้องการจะซื้อจากบัตรเนี่ยก็ให้ไปติดต่อที่เคาน์เตอร์แล้วก็เตรียม ID ว่าพาสปอร์ตให้ดีๆ แล้วก็ เขาไม่รับ cash นะคะ คุณต้องใช้บัตรในการจ่ายเท่านั้นนะคะ นอกจากนั้นนะคะ การโดยสารด้วยรถไฟฟ้าของที่นี่นะคะ เพื่อนๆก็ต้องจำไว้เสมอเลยว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราถือกระเป๋าเดินทางใหญ่ๆ รถไฟฟ้าของที่นี่นะ มีสถานีที่ไปถึงสนามบินด้วยนะคะ มันจะมีอยู่ 3 เส้นด้วยกัน ก็คือเส้นสีแดงนะคะ แล้วก็เป็นเส้น main นะคะ เป็นเส้น main หลักก็คือสามารถถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปดูไบมอลล์ใครอยากจะไป เอมิเรตมอลล์หรือว่าใครอยากจะเดินทางไปที่ โซนที่เป็นเส้นเมืองอะค่ะ ก็สามารถเดินทางด้วย สายสีแดงนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็จะมีสีแดงกับสีเขียวเนี่ยไปที่สนามบินนะคะ ให้เพื่อนๆเช็ค terminal ให้ดีๆว่า terminal ไหนไปสายสีไหนนะคะอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆก็คือว่ามันจะมีในแต่ละโบกี้อะค่ะมันจะมีที่วางกระเป๋าเดินทางนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะมีช่วงแบบ busy hour ที่มันจะมีคนที่เดินทางค่อนข้างเยอะแยะ ถ้าเราถือสัมภาระเยอะแยะเขาจะมีจุดเลยให้คุณวางของตรงนี้นะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณถือของพลุงพลังมีรถมีกระเป๋าลากแล้วคุณแบบถือไปเกะกะ ผู้โดยสารคนอื่นๆ แล้วผู้โดยสารคนนั้นร้องเรียนว่าคุณน่ะเกะกะเขานะคะ คุณก็โดนปรับนะคะ มันก็จะมีมาตรการค่าปรับอยู่ในรถไฟฟ้า การใช้บริการรถไฟฟ้า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีกระเป๋าลากกระเป๋าเดินทางของเยอะแยะมากมาย ให้ไปวางตรงจุดที่เขาเตรียมให้นะคะ แล้วไม่ต้องกลัวว่าต่อให้คุณวางตรงจุดนั้น แล้วคุณจะไปยืนตรงท้ายขบวน แล้วจะมีคนมาขโมยของคุณไป เมืองนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องขโมยนะคะ ส่วนที่จะไปชานเมืองก็ขึ้นสายสีเขียว ถ้าต้องการแบบไปจนถึงซาจ้า ซาจ้าเนี่ยรู้สึกว่าจะสิ้นสุดของสายสีเขียวนะคะ แต่ว่าต้องกระเถิบไปอีกเล็กน้อยนะ นั่งรถต่อไปอีกเล็กน้อยก็จะถึงซาจ้านะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่แถวซาจ้าเดินทางไปยังไงก็สามารถใช้บริการรถไฟฟ้าได้ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องเดินทางต่อด้วยรถเมล์หรือรถแท็กซี่ก่อนที่จะมาถึงรถไฟฟ้านะคะ นอกจากนั้นก็จะมี tram นะคะ tram ก็จะอยู่แถว ไฮโซนะคะโซนไฮโซหรือว่าโซนที่เป็นแบบแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นมารีนาหรือว่าเป็น beach จูเมราอะไรเงี้ยเขาจะมีแบบโซนเส้นนั้นนะคะก็คือเขาจะเรียกว่า tram นะคะเป็นรถที่มันวิ่งอยู่บนถนนเหมือนที่ รถยนต์เขาวิ่งกันถนนเส้นเดียวกันกับรถยนต์เขาวิ่งกันนะไม่ได้อยู่บนฟ้าหรือว่าใต้ดินนะคะอันนี้ก็เป็นแบบเรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่แบบมีความรู้ประดับตัวไว้ก็ยังดีเวลาที่เดินทางมาดูไบแต่ว่าหลักๆที่ต้องรู้เกี่ยวกับการโดยสารรถไฟฟ้าก็คือ1คือตั๋วนะคะมีแบบตั๋วต่อเที่ยวนะคะแล้วก็ตั๋วที่เป็นบัตรแข็งนะคะที่สามารถติดต่อซื้อได้ที่เคาน์เตอร์นะคะราคาเริ่มต้นที่25เดอร์แฮมเขาก็จะให้ตั๋วแข็งตั๋วใบแข็งคุณมานะคะถ้าเกิดว่าคุณไปสถานีแบบไม่กี่สถานีแล้วก็จะไปแค่เที่ยวเดียวก็ซื้อตั๋วกระดาษแต่ว่าเขาก็จะคิดราคาตามสถานีคุณก็ไปขอซื้อเขาที่สถานีแล้วก็บอกเขาเขาก็จะบอกราคาคุณว่ามันกี่บาทแล้วก็คุณก็จ่ายไปคุณก็จะได้ใบกระดาษมาแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีบัตรเงินหรือว่าบัตรทองคุณก็สามารถใช้บัตรเงินบัตรทองนั้นอะ ไปได้ทุกสถานีตามที่ต้องการตามที่ยอดเงินของคุณมันเหลือนะคะการซื้อบัตรเงินและบัตรทองก็ไปสามารถติดต่อได้ที่เคาน์เตอร์นะคะก็จะราคาที่เขาคิดก็จะอยู่ที่25เดอร์แฮมคุณก็จะได้บัตรเงินบัตรทองมาแล้วก็เงินที่อยู่ในบัตรก็จะประมาณ25เดอร์แฮมเหมือนกันนะคะบัตรแต่ละบัตรมีวันหมดอายุบัตรเงินและบัตรทองมีวันหมดอายุนะคะเพราะฉะนั้นให้มั่นใจว่าคุณใช้บัตรก่อนวันหมดอายุของบัตรเสมอนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าบัตรของเรามันหมดอายุ เงินมันจะถูกตัดโดยอัตโนมัติคุณก็จะโดนปรับในทันทีเหมือนกันถ้าเกิดว่าคุณใช้บัตร RTA ที่หมดอายุแล้วกติกามันอาจจะเยอะนิดนึงค่ะแต่ว่าเพื่อความสะดวกและความปลอดภัยของผู้โดยสารเขาเน้นมาให้ทุกคนเสมอภาคกันทั้งหมดนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องรู้ก็คือขึ้นโบอี้แต่ละโบอี้สังเกตดีๆว่ามันสีชมพูสีทองหรือว่าปกตินะคะเพราะว่ามันมีผลกับชีวิตของเราทั้งหมดนะคะยังไงก็เข้าเมืองตาหลิวก็หลิวตาตามเป็นแค่หนึ่งความรู้ที่เพื่อนๆมาดูไบอาจจะ งงนิดหน่อยจะได้ไม่ต้องแบบเดินทางด้วยรถแท็กซี่ให้เปลืองสตางค์นะคะ สามารถเดินทางแบบง่ายๆได้ง่ายๆ สบายๆได้แค่ด้วยรถไฟฟ้าค่ะ งานนี้ก็ไว้เจอกันที่ซีไดอารี่กับรอบรู้เรื่องดูไบนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ